สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 พฤษภาคม คุณได้ Death กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น The Tower ขึ้นมากลับหัว ก็ยังไม่ต้องตกใจนะ เห็นหน้าไพ่แบบนี้นะคะ Death กลับหัวเนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องที่คุณไม่สบายใจในช่วงนี้ แล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ หรือว่ายังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้ แต่ก็เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะจบลงนะคะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ แฟนได้ The Tower กลับหัว อาจจะมีงานเข้ามานะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ประคับประคองมันไปได้ ตรงนี้ถ้าคู่ไหนมีปัญหาหัวใจกันอยู่เนี่ย แฟนยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังไปต่อกันได้ มีไพ่ Romantic Feeling ความรู้สึกดีๆ ความรักที่มีให้กันยังมีให้แก่กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ A year from now จักรวาล confirm มาแล้วว่าภายในปีนี้เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ตามเป้าหมายที่คุณต้องการทุกเรื่องนะคะ คนโสดสนิทจะต้องพักเรื่องความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะคะ ไพ่เรายังไม่ดีนะ